พระนารายณ์ได้แปลงกายเป็นนางอัปสรมายั่วยวนนนทกให้หลงไหล นนทกรักนางนักจึงเข้าไปเกี่ยวนางอัปสรในทันที
ปกติเนี่ยตัวข้าเนี่ยอยู่แต่กับเมีย วันนี้หาผัวสักสองสามคนดีกว่า
จะเป็นอะไรหรือไม่
ไม่เป็นไรเพคะ
ทั้งขาวทั้งสวยสเปคเขาเลยอ่ะ
เหม็นมาก ข้าเป่าพูดเพคะ
แม่นางมีชื่อว่าอะไร
ข้ามีนามว่าหงหวังเย่เพคะ หรือเรียกข้าสั้นๆว่าสุวรรณอัปสร ตัวข้าเองเนี่ยเป็นนางฟ้านางสวรรค์ของพระอิศวรเพคะ ปกติตัวข้าเนี่ยจะไม่เดินออกมาเล่นลงสวรรค์หรอกนะคะ แต่วันนี้ใจข้าไม่รู้เป็นไร ใจเต้นกระตุกกระตักละอุกละอัก เหมือนใจข้าจะหลุดออกมาเลยเพคะ แล้วเมื่อคืนข้าเนี่ยฝันว่ามีงูมาเลื้อยตามตัวข้า ข้าคาดว่าข้าจะมีเนื้อคู่เพคะ
ทำไมชื่อคุ้นๆจังเหมือนเคยได้ยินมาที่ไหน
แม่ก็ข่าวดังสักขนาดเนี้ย
อืมมีเชื้อจีนเหรอจ๊ะ
เพคะ พ่อข้าเนี่ยเป็นเทพสิติเป็นเทวดา ส่วนแม่ข้าเนี่ยเป็นเทพเซียนเพคะ มึงฟังคุยจบก่อนคะ
เชื้อจีนแสดงว่าพูดจีนได้ใช่ไหม
ใช่เพคะ แต่ข้าขอร้องเป็นเพลงได้ไหมคะ
ได้สิ
เพลงมา
โอ้ ทำไมท่านสูงจังเลยอ่ะ
<laughs> ก็ธรรมดาเหรอเพคะ
ร้องเพลงก็เพราะ เสียงเต้นก็สวย ตัวข้านี้ ก็ไม่มีแฟนเหมือนกัน ข้าขอจีบเลยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้เพคะ ตัวข้าเนี่ยระดับนางฟ้านางสวรรค์ของพระอิศวรถ้าท่านจะจีบข้าเนี่ยต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนหรือมีอะไรติดไม้ติดมือข้าด้วยเพคะ
เงินเดือนข้าก็เพิ่งออก หมายถึงออกไปหมดแล้วจ้ะ
อ๋อ อืม งั้นเอางี้ ท่านทำบททดสอบทั้งสามของข้าได้ ท่านได้ข้าเลย ฟรีๆเพคะ
ได้สิเชิญท่านเลย
งั้นเริ่มบททดสอบที่หนึ่งของข้าเลยไหมคะ
ได้จ้ะ
เริ่มเลยค่ะ บททดสอบที่หนึ่งเต้นเพคะ เพลงมา